สวัสดี เราชื่อนางสาวกมลวรรณ สันติสุข เลขที่ 6 กลุ่ม 5 จากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราชื่อซาร่า อยู่กลุ่ม 5 จากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีเหมือนกัน เราอยู่สาขาการบัญชีนะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน
เธอมีความสามารถพิเศษอะไรไหม มีแน่นอน เช่น ร้องเพลง เล่นกีตาร์ แล้วเธอล่ะ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ฉันสามารถเล่นดนตรีได้ ร้องเพลงได้ เธอมีงานอดิเรกอะไรบ้าง ก็ ฟังเพลง ดูหนัง เล่นเกม ประมาณนี้แหละ แล้วเธอล่ะ มีงานอดิเรกอะไรบ้าง เรามีงานอดิเรกที่เหมือนกันเลย ดูเหมือนว่าเราสองคนจะมีอะไรที่คล้ายๆกันหลายอย่างอยู่นะ เธอเล่าเรื่องอนาคตที่เธอมุ่งหวัง หรือว่าความใฝ่ฝันของเธอที่มีต่อครอบครัว พ่อแม่หรือญาติพี่น้องได้ไหม ได้สิ อนาคตที่ฉันมุ่งหวังก็คือได้ทำงานดีๆ ได้เป็นข้าราชการ ได้ทำงานมีเงินเดือนให้พ่อแม่ แล้วเธอล่ะ ฉันก็อยากเปิดธุรกิจของตัวเอง หาตังค์เลี้ยงครอบครัว คงเป็นอย่างนั้นแหละ งั้นเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทำธุระก่อน โอเค แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย